วันนี้เรามา ดูสายกีตาร์ elixir ครับของแท้ของปลอม แตกต่างกันยังไงครับ ทั้งรูปลักษณ์แพ็กเกจเรื่องเสียงแล้วก็ เรื่องซองครับ ผมจะเจาะให้เป็นแบบ กระชั้นชิดนะครับ ว่าให้มันไม่ยาวมากนะคลิปนี้ด้านขวามือผมนี่ของปลอมนะครับผม ด้านซ้ายมือผมนี่คือของแท้นะครับผม สังเกตได้ว่าด้านซ้ายมือของแท้เนี่ยแพ็กเกจจะสีอ่อนกว่าของปลอมนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ จุดด้านหน้านะครับเรามาพลิกด้านหลังกัน ปุ๊บนี่ชัดเจนเลยที่ผมแกะดูไปแล้วนะรอบหนึ่ง นะครับผมก็สังเกตง่ายๆครับจุดนี้นะ เนี่ย ฟอยล์ที่ปิดด้านซองเนี่ยครับผม ของแท้เนี่ยจะลักษณะแบบว่ามันจะเป็นฟอยล์จริง ๆ เลยนะเหนียว คือแกะแล้วมันไม่ขาดนะครับผมลองแกะแล้วมันไม่ขาดง่าย ๆ นะนี่นะส่วนของปลอมเนี่ยครับผมแกะพยายามแกะให้เบามือที่สุดแล้วครับ มันก็ขาดเพราะว่ามันเป็นอะไรนี่ มันเป็นกระดาษธรรมดาครับ แล้วก็จุดที่สังเกตเด่นๆชัดๆเลยว่าของปลอมกับของแท้ด้านหลังเห็นชัดเลยไหม ของปลอมขวามือเนี่ยนะครับผมจะไม่มี ข้อความอะไรบอกเลยนะครับผม ส่วนของแท้นี่ก็เห็นไหมครับก็จะบอกลักษณะสายเกรดสายขนาดสายหมดนะครับผม ก็ชัดเจนในด้านหลังครับดูกันง่ายๆนะครับส่วนการแกะแพ็กเกจออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ คล้ายๆกันนะครับด้านในก็ จะคล้ายๆกันนะครับผม นี่ก็จะคล้ายๆกันของแท้ของปลอม แท้อยู่ซ้ายปลอมอยู่ขวานะครับเดี๋ยววิดีโอจะขึ้นไว้ให้นะครับผมนี่ครับแพ็กเกจก็ ของปลอมเนี่ยเข้มกว่าชัดเจนนะครับผม ส่วนมาดูด้านในก็เปิดจากซองออกมาปึ๊บปึ๊บ ชัดๆกันเลย คล้ายๆกันเลยนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นของแท้ขวามือจะเป็นของปลอมครับ ถ้ามองเผินๆด้านนี้ถ้าคนไม่เคยเล่น elixir มาเลยเนี่ยจะไม่รู้เลยครับว่า แยกแยะไม่ออกว่าของแท้ของปลอมมาไหนครับผม ด้านของแท้นะครับซองนะครับหยิบซองมาครับในส่วนสายที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ซองจะใหม่ครับไม่ใช่กระดาษแบบของปลอมเดี๋ยวกระดาษแบบจะแบบคล้ายๆรีไซเคิลมานะส่วนตัวหนังสือตรงนี้เนี่ยด้านบนเนี่ยแถบดำๆเนี่ยก็จะจางมากๆนะครับผม มันขอใส่ใจให้ได้แพ็กเกจภายนอกให้เหมือนนะครับดีของแท้นะ ดูเด่นชัดกว่าของแท้แต่ด้านในครับความใส่ใจนี่ครับต่างกันครับผม ส่วน ด้านในของสายนะครับแกะสายออกมาดูกัน นี่ ของแท้กล้องโฟกัสได้ไหมเนี่ย ไม่โฟกัสนะโอเค ก็เห็นทั้งรางแล้วกัน นี่ครับการพันสายเกลียวจะประมาณนี้นะครับ ของแท้ครับส่วนคุณภาพสายก็จะ เห็นไหมครับจะให้ตัวดีมากๆครับ ส่วนของปลอมเป็นไง ของปลอม ก็แกะออกมาปุ๊บการพันสายด้วยการพันสายกัน ก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับการพันสายนะครับ แล้วก็ <coughs> สายนี้ก็จะ ให้ตัวไม่ดีครับ คือมันไม่เด้งฮะ แต่สายที่ดีคือสายที่ต้องเด้งนะ มันให้ตัวที่ดีกว่านะครับผม สัมผัสในการจับส่วนของ ด้านสายเบสนี่ก็อ่ะเปิดของแท้ดูนะครับผม สัมผัสที่สัมผัสได้เห็นเลยครับ คือของแท้เนี่ยเขาจะเคลือบโพลิเมอร์ไว้นะครับผมโพลิเมอร์คือพลาสติกเนี่ยแหละครับ เพื่อกันเหงื่อเราไปโดนกับตัวสายนะครับทำให้เกิดสนิมได้ครับ เหล็กนะครับ โดนน้ำเกลือจากเหงื่อเราครับ มันก็คือสนิมนั่นแหละครับ แต่เขาเคลือบโพลิเมอร์ไว้มันจะลื่นนะฮะเห็นไหม ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ เห็นชัดๆแล้วครับ ผม ส่วน ของปลอมเนี่ย ก็ แพ็กเกจก็นอนเน่าแล้ว เห็นว่าจะชัดเจนว่าเป็นปลอมนะ อุ้ย ประเด็นเป็นสายนึงไม่เป็นไร เรามาลองสาย 5ก็ได้ มันคล้ายๆกัน นี่สาย5นี่ฮะ มันจะแบบมันไม่ได้เคลือบอะไรไว้ครับ คือหลอกๆไว้ว่าสายเคลือบครับ น่าใช้ประมาณสัก2-3 อาทิตย์น่าจะดำแล้วนะฮะ เห็นชัดๆเลยครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ความเด้งของสายก็ไม่ค่อยดีนะฮะสปริงของสายมันจะทำให้ความสั่นสะเทือนไม่ออกนะครับผมไม่เสียงมันไม่ดีนั่นเอง เดี๋ยวเราแกะแพ็กเกจ